สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้ยายหาพามาอยู่ตลาดโคกเจริญเด้อพี่น้อง งัวหลายขนาดแต่ตัวงามพี่น้อง งัวงามเขาหลายอยู่มื้อนี้ ตลาดโคกเจริญ อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้อง จูนี่ก็สิเป็นของพ่อใหญ่พ่วนเด้อพี่น้อง พ่อใหญ่พ่วนบ้านหนองสาบ
แม่ลูกเนี่ย
แม่ลูก
57เพื่อน
สองตัวเลยแม่นปะ
มีใบมีหลอดแม่นแม่นกับม่านแล้วนี่
แม่ตัวใหญ่นั่นม่านแล้ว
แม่นนี่สม
เพิ่นสมหยังไว้มัน
นี่ตัวนี้สีออกนี่
โอ้สมตัวนี้
ตัวนี้แม่
เอา
นี่ใบลูกมันนี่
โอ้ใบตัวนี้
ใบเกิดมัน
พอมัน
เออ
ใบเกิดเพิ่น
นั่นแหละ
แม่ลูก
แม่น
แม่ลูกลูกตัวแม่
แม่ลูก
แม่นี่ ตัวในท้อง โอ้เป็นสมตัว ใบมัน
โอ้ไปKF31ตัวนี้นี่พี่น้อง
ตัวนี้ตัวน้อยนี่
ตัวข้างนอกนี่เด้อพี่น้องตัวในท้องคือโจโซ
ลูก KF
เออ
นี่พี่น้อง
แม่น
ตัวในท้องโจโซ
เท่าไรก็
57
57
57แม่ลูกลูกตั้งตัว
ลูกตัวที่สามในท้อง
ลูกสามในท้องพี่น้องแม่มันนี่สูงเท่าไหร่
ห่วย150แต่150
เกือบ150เนาะ หัวแดง ลูกแม่อย่างดี ราคา57ราคาต่อได้ เขาห้อย
ค่าก่อน
ห้อยยุ่งเลยเนาะ
ประกันครับครับ
ห้อยยุ่งเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
088
088 44
73644
73644เนาะ
มาอวยมาทางพี่บัดนี้บอกเบอร์
ผู้ใดสนใจได้โทรมาเด้อพี่น้อง
088
088
44
44
73644
73644
ครับ
ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาทางหอยยงเด้อพี่น้อง
หลาย
ลูกก็งามๆเด้
มันก็สิฮอดขวบนี่ละแม่นสิออกเนาะ
เห็นบ่
แม่น ว่าฮอดปีแล้ว แม่นสิออก
แม่นแม่กับลูกนะครับผม
อืม
ลูกปูลูกแรกครับ
ลูกสุดเนาะ
เอาดีแล้ว
พวกเดียวเลยเนาะ
แม่น
ของหอยร่วมพี่น้องเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
088ครับ
นี่ของพ่อทุ่มพี่น้อง
0046ครับ0046
พี่น้อง
ว่าง่วงงามเขาหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
38,000
นี่แต่ตัวใหญ่ๆ ง่วงใหญ่เขาหลายพี่น้อง
ต่อรองได้
ง่วงใหญ่เขาหลายขนาดมื้อนี้
ขาดีอยู่ได้ครับพี่น้อง
ราคาก็พอฟัง
ซีครับผม
บรรยากาศตลาดโคกเจริญเด้อพี่น้อง
ร่ม พี่ โอ้ย
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ไปจะทุ่มถือคนว่ะ
ได้มาจะโคมบ่
นี่เดี๋ยวนี้ว่าโคมเดียวนี่ละ
ได้มาโคมหนึ่ง
ก็คมหนึ่ง
ไปละนี่
38,000 บาทครับ
38,000 บาท
ครับผม
38,000ราคาเปิดต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ต่อรองได้นะครับเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจเบิ่งคลิปแล้วก็โทรสอบถามนะครับผม
ต่อรองได้ ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ผู้ก็ยากครับบ่ได้แจ้งเมียมันหรอกครับเนาะเอาแต่ลูกชายยังเลี้ยงเนาะครับพ่อหน้าเนาะนี่ครับเบิ่งเลยครับเด้อพี่น้องเด้อแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับผมหูหน้าตานะครับผม
<laughs> แม่นแม่
ครับ หน้าเพิ่นก็งามอยู่เด้อครับพี่น้อง คอเล็บดีนะครับพี่น้องโทรสอบถามนะครับผมมัวหอยทมนะครับมื้อนี้นะครับพี่น้องเบิ่งคลิปแล้วก็ยังโทรสอบถามนะครับเด้อ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0885340046 ครับพี่น้องสนใจจะโทรสอบถามหอยทมนะครับผม แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับเปิดราคาเปิดไป 38,000 บาทพร้อมส่ง100 โลครับผมเนาะ พี่น้องโทรสอบถามนะครับเด้อ ครับว่ามื้อนี้หลายครับผมตลาดนัดโคกเจริญอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับผม พี่น้องผู้สิมาซื้อมาขายกับมาแต่ที่เช้าๆนะครับเด้อมาสวยเพิ่นไป เพิ่นซื้อเอาเบิดนี่จากนะครับพี่น้องสวยมาก แต่เช้ามาแต่เช้าเช้าจังหน่อยครับพี่น้องผู้สิมาซื้อมาขายนะครับ2 โมงกว่าเพิ่นก็เปิดเพิ่นก็เมื่อแล้วเด้ครับพี่น้อง อันนี้งัวแม่นางครับผมงัวแม่นางงามนะครับหัวโลน เครื่องคอเล็บนะครับผมเล็บดำดีนะครับเพื่อเล็บดำดีหน้าตานะครับผมนี่ครับ หัวหล่นนะครับเปิดราคาเปิดไปเท่าไหร่พี่
เปิดไว้55ครับ
55,000 บาทนะครับผมความสูง140 บวกๆครับผม
142 43นะครับ
ครับผมเครื่องดำนะครับพี่น้องหางเงาหางครับผมเล็บ นุ่มซีนะครับพี่น้อง
รับประกันตำหนิครับ
สนใจโทรสอบถามนะครับเด้อ มาจากตัวละละมัน
มาตกไม่ได้ครับคมหนึ่งครับ
ครับครับผมเริ่มนี่ครับแม่นางนะครับพี่น้องโทรสอบถามนะครับท่านสนใจโทรสอบถามส่งฟรี100 โลครับผม อันนี้แม่ลูกนะครับลูกครับลูกไปยังนี่
ลูกช็อกโกแลตครับ
ลูกช็อกโกแลตเป็นว่าครับผมลูกงามดีนะครับ สูงกับลูกเป็นยังหน่อยนะครับแล้วก็ม้วนสูงนะครับนี่แม่เพิ่นครับผมนี่ หน้าตาดีอยู่นะครับพี่น้อง ครับผมเป็นว่าแม่ลูกลูกแรกนะครับเป็นว่าลูกตัวแรกนะครับเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกตัวแรก
พี่น้องจงโทรสอบถามหมดแล้วครับผม เป็นว่าลูกแรกครับผม ครับเพื่อ ได้มาสองคมมาละ เบอร์โทรติดต่อเบอร์ครับ
080
080
609
609
0793ครับ
0793ห้อยเอกทั้งน้องสัตว์สว่างนะครับพี่น้องต้องโทรสอบถามนะครับเด้อมักตัวใดสอบตัวใดส่งฟรี100 โลนะครับผม
080
ส่งฟรี100 โลนะครับผมพี่น้องจะโทรสอบถามครับว่าหลายนะครับเมื่อนี้นะครับ ตลาดนัดโคกเจริญอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับเปิดทุกวันอังคารกับวันเสาร์นะครับผม อาทิตย์นึงมันเปิด2 มื้อนะครับเด้อพี่น้องจะโทรสอบถามจังขอมาหาเบิ่งเอานะครับมักตัวใดสอบตัวใดก็โทรมานะครับผม เป็นหัวเต็มตลาดนะครับพี่น้องรถจะวิ่งสิจอดครับพี่น้อง ราคางัวกำลังจะดีขึ้นนะครับผมมื้อนี้นะครับ ราคางัวกำลังจะดีขึ้นนะครับเด้อ พี่น้องอย่าสบายแต่งัวถือกหลายอยู่ตลาดมันแพงอยู่เด้อครับเขาพี่น้องไม่แต่ว่ามันถือกอยู่น้ำบ้าน มาตลาดผักกะแพงอยู่เด้ เพิ่นก็เอื้อนนะครับยังต่อรองเพิ่นได้สตูนะครับผม ครับงัวเขาหลายครับมื้อนี้นะครับ เขามาซื้อมาขายนะครับเรื่องตลาดนัดโคกเจริญอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับผมเปิดทุกมื้อวันอังคารนะครับผมเส้นทางเจริญศิลป์สว่างครับผมพี่น้องจงโทรมานะครับจะขอมาหาเบิ่งเอานะครับผม เส้นทางเจริญศิลป์สว่างบ้านโคกเจริญพิกัดนะครับผมพิกัดบ้านโคกเจริญอำเภอสว่างแดนดินนะครับ มันมีพิกัดนะครับทางเจริญศิลป์สว่างนะครับบ้านโคกเจริญนะครับผมพิกัดของมันนะครับผม ตลาดนัดงัวอยู่หันทุกมื้อวันเสาร์แล้วก็วันอังคารนะครับเปิดอาทิตย์หนึงเพิ่นเปิด2มื้อนะครับผมได้ยังไม่เบี้ยน
นะครับ
อันแม่ลูกว่า
แม่
อันนี้แม่ลูกนะครับผม นี่ครับแม่ลูกของหอยเบี้ยนทางเจริญศิลป์นะครับ นี่ครับเครื่องลูกผู้ ราคาเปิดไปเท่าไรเบี้ยน 36,000 บาทนะครับราคาต่อรองได้นะครับผม อันนี้เป็นแม่ลูกนะครับเด้ออันนี้ แม่ม่านแม่กับม่านนี่บ่เบ็นแม่ม่านอีกแล้วนะครับผม ราคาเปิดไว้ถือๆนะครับ 36,000ครับผมราคาเปิดนะครับผม ใจมายังตัวแล้วล่ะ
สามครับ
ใช่ล่ะ อันนี้ตัวนึงไล่ๆนี่จักบาทเลยเบ็นไล่ๆ
13,500
13,500ยังต่อรองเพิ่นได้นะครับด้วยราคาเปิดไว้นะครับผม 13,500นี่ครับ นี่ครับพี่น้องผู้มีเงินหน่อยนะครับผม ผู้มีเงินหน่อยราคาเพิ่นเอื้อนนี่ใช่หรอครับอย่าไปญาติกันต่อรองกันเอานะครับเด้อ ต่อรองกันเอาทางขันมากกับต่อรองทางโทรศัพท์นะครับผมความสูงประมาณ130 100บ่ฮอด130ประมาณ126 27ครับผมบ่หน่อยกว่านี้นะครับ แต่มาจากใส่มาจากตัวเบี้ยน
นะครับ
ตอนนี้ว่า
แม่น
เบอร์โทรติดต่อ
082
082
22
22
932
932
78
78ห้อยเบนให้เจริญศิลป์นะครับพี่น้องจะโทรสอบถามหมดแล้วครับเริ่มมักตัวใดสอบตัวใดก็โทรสอบถามหมดแล้วครับผม
งัวงามมาได้
งัว
งัวงาม
ว่างามมียักตัวอยู่บ้าน
ยังอยู่15 16
คือบอกมาขาย
เอาไว้
เอามาขายเห็นตัวเพิ่น
ขายอยู่คอก
ครับผมครับผมเอา มันหมานน้ำกันเนาะครับ งัวเขาหลายนะครับมื้อนี้เต็มดินนะครับพี่น้อง งัวเขาหลายครับแต่เขามาซื้อมาหาเอานะครับเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจอยากมาเบิ่งงัวเบิ่งควายก็เขามาได้เลยครับตลาดนัดโคกเจริญอำเภอสว่างแดนดินนะครับผม เปิดทุกมื้อวันเสาร์แล้วก็วันอังคารนะครับตอนเช้านะครับอย่ามาสายนะครับพี่น้องคันมาสายเพิ่นสีมีอันนี้จากนะครับ งัวหลายอยู่เลยครับมื้อนี้นะครับ งัวเขาหลายครับผมรถก็กำลัง งัวเนื้อก็ขายดีนะครับพี่น้องมีงัวมีควายก็เอาเขามาขายได้นะครับเด้อ ครับผมให้เจ้เพิ่นคุยต่อนะครับผม
จ้า ขอบคุณค่ะ ย่างเลาะ ชมบรรยากาศเนาะ
นี่เด็ก แม่ลูก
อันนี้ของตายง
คุณจะย่องบ่
แม่นของตะยง
จักบาทเพิ่นว่า
เพิ่นเปิดไว้57
57
แม่น
มันบ่แพงโพดเนาะ
ราคาเปิดราคาเปิดเพิ่นว่า
บอก เพิ่นว่าเปิดไว้
เออเปิด
57ต่อรองได้บาง 45นี่บ่เจ๊บ่มองขายบ่
ต่อรองได้ แม่นว่าจังซั่นล่ะ
ว่าจังซั่นบ่เอา45ได้บ่
45บ่ได้บ่ได้เพิ่นว่าบ่ได้
บ่ได้บ่เจ๊โอ้ยเนาะ
ตลาดคึกคักเลยพี่น้องมื้อนี้ ตลาดโคกเจริญอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ตลาดแตกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ ช่วงเช้าๆ ง้อเข้าหลายขนาด มีแต่ตัวงามๆ
มึงมาให้กูกูก็จะขายตามใจมึงด้วย
สวัสดีจ้าน้องเฟิร์นได้หยังมา
เฟิร์นเอาควายแม่ลูกมา
ฮะ
ขายแล้วบ่
ย่าง
นั่นแหละมันดี
มันไม่ได้ขาย
<laughs>
เลย
แม่ค่ะก็เลยมาหารอเล่น
หายางรอติ
แม่นค่ะ
จ้า
เสียอารมณ์แล้วบ่ จะไม่ได้ขายเลยจะมาก่อนมึงมา
สวยสวย
อันนี้
เวลาจังหน่อยขึ้นไปกับ
ว่าแม่ลูกคือดีแกมาสู้ตามใจกูเด้อว่ะ กูต้องไปเบิ่งนี่นะ
น้องเฟิร์นเพิ่นมาขายควายว่าซั่น ยายหาสิพายางเลาะเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เปลี่ยนใหม่หมดเลย หมอซุ่มเก่า ตัวพ่อไปเบิ่งบักตัง พ่อส่วน มาโอ้ย ยังอยู่บ่
งัวน้อยพี่น้อง
ยังหอดที่หาไป เฮ้ยตอนนี้ก็6-7 พัน